สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงมาจากประเด็นคำถามและก็ข้อสงสัยจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนนะครับว่าเดิมนั้นท่านมีทุเรียนที่พอดี มีทุเรียนที่ติดผลดี มีรูปทรงที่สวยงาม คือตั้งแต่หลังดอกบานก็มีการจัดการมาอย่างดีแล้วครับ จนกระทั่งถึงณเวลานี้เราก็อยู่ในช่วงของต้นเดือนเมษายน ปรากฏว่าสิ่งที่เราเห็นในปัจจุบันเวลานี้ก็คือทุเรียน ที่เคยติดผลดี ก็อยู่ในปริมาณที่น้อยลง อันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องของการสลัดลานหลุดร่วง แต่ประเด็นนั้นอยู่ตรงจุดนี้ครับว่าทุเรียนบางส่วน จากรูปทรงที่สวยงาม ก็กลายเป็นรูปทรงที่เกิดการบิดเบี้ยว จากกรณีของการบิดเบี้ยวบางส่วนก็ชะงักการเจริญเติบโต คือผลเนี่ยไม่มีการพัฒนาหรือ แคะแกน บางส่วนจากทรงที่สวยงามก็กลายเป็นผลในลักษณะผอมยาว และในอีกบางส่วน จากผลที่เป็นลักษณะทรงกลมก็กลายเป็นด้านบนป้านใหญ่ ด้านล่างเป็นลักษณะเล็ก คือทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นี่นะครับ มันเป็นประเด็นเป็นโดยพฤติกรรมโดยทางธรรมชาติของทุเรียน ซึ่ง ถ้าเราจะพูดถึงหลักการสำคัญเนี่ย มันก็คงเป็นเรื่องของการแข่งขันการเจริญเติบโต คือถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องของกระบวนการผสมเกสร พี่น้องเกษตรกรครับ ด้วยเหตุผลตรงนี้ เนื่องจากพี่น้องเกษตรกรท่านก็ติดตามมาตั้งแต่หลังดอกบาน ยี่สิบ วัน สามสิบ วัน สี่สิบ วัน ทรงยังสวยงามดีตลอด ก็แสดงว่ากระบวนการผสมเกสรดี อันนั้นอาจจะเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งเลยครับ แต่พอมาถึงณเวลานี้ผลทุเรียนจะมีสามรุ่น รุ่นที่โตก็จะมีอายุอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ วันโดยประมาณ ส่วนรุ่นที่สองก็จะเป็นรุ่นที่รองลงมานะครับ อายุก็อยู่ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ วัน รุ่นที่สามนั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นเล็ก ปรากฏว่าเกิดสภาวะการหลุดร่วง อันเนื่องมาจากการแข่งขันการเจริญเติบโต คือเราสรุปได้เลยนะครับว่า ส่วนใหญ่แล้วทุเรียนที่อยู่ในปริมาณที่มากก็ต้องสลัดผลเกิดจากการแข่งขันกันระหว่างผลกับใบ อันนั้นคือเราได้อธิบายมาแล้ว ส่วนที่สองเกิดการแข่งขันกันในระหว่างผลในกลุ่มในกิ่งเดียวกัน ระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง เพราะฉะนั้น เลยกลายเป็นว่าพอมาถึงเวลานี้โดยสัปดาห์นี้เนี่ย เราจะเห็นความแตกต่างอย่างมากทีเดียว แล้วก็เป็นความเสียหายที่หลายท่าน ก็ตั้งเป็นประเด็นว่าแล้ว ทรงเนี่ยมันจะฟื้นกลับหรือไม่ ก่อนอื่นเราจะต้องย้อนกลับไปดูนะครับว่า ทุเรียนของเรานั้น ภายในต้นเนี่ยมีกี่รุ่น ถ้าเป็นทุเรียนสองรุ่น ผมอธิบายว่าสองรุ่นก็คือรุ่นหกสิบวันกับรุ่นห้าสิบวันเราจะเห็นเลยครับว่าทุเรียนทั้งสองรุ่นนั้น รุ่นแรก ก็คือรุ่นหกสิบวัน รูปทรงจะบิดเบี้ยว รุ่นที่สอง ห้าสิบวันจะชะงักการเจริญเติบโต ทั้งนี้เกิดจากอะไรก็คือเกิดจากการแข่งขันกัน ในการใช้พลังงาน ด้วยมีสาเหตุมาจากอะไรก็มีสาเหตุมาจากการแตกใบอ่อน คือมีการแตกใบอ่อนในช่วงที่ผ่านมา การแตกใบอ่อนมีผลกระทบอย่างรุนแรงกับบางสวนที่มีอาการถ่ายใบ เมื่อมีอาการถ่ายใบผลรุ่นที่สามก็สลัดทิ้งหมด อันนี้เป็นสิ่งที่เราได้อธิบายมาแล้ว การถ่ายใบคือการสูญเสียโรงครัวใหญ่ที่เป็นโรงครัวเก่า เมื่อโรงครัวเก่าถ่ายไปเขาก็ต้องลดปริมาณใบเพราะฉะนั้นผลรุ่นน้องจึงต้องสลัดทิ้งแล้วบางสวนสลัดหมด แล้วก็ส่วนใหญ่สลัดมากทีเดียวนะครับอันนี้ต้องยอมรับเลยว่า เอ่อ เป็นผลกระทบ แต่พอถึงณเวลานี้ ผลหยุดสลัดละก็มาเจอปัญหาในส่วนที่สองก็คือระหว่างผลรุ่นพี่กับรุ่นน้อง รุ่นน้องชะงักการเจริญเติบโตรุ่นพี่เกิดการบิดเบี้ยวของรูปทรง ดังนั้นในส่วนของสิ่งที่เราจะต้องกลับไปดูต่อใหม่ก็คือว่าโดยพฤติกรรม ทุเรียนเนี่ยเมื่อมีอายุหกสิบวัน การเจริญเติบโตภายในผลจะเกิดการแข่งขันซึ่งกันและกันอย่างรุนแรง ผลหรือพลูใดก็ตามที่ได้รับการผสมเกสรและมีเมล็ด เขาจะ มีความสามารถในการดึงดูดพลังงานมาเพื่อการพัฒนาในพลูของตัวเองก็คือในการสร้างเนื้อเพราะนี่คือระยะเวลาแห่งการสร้างเนื้อถ้าเขาสร้างเนื้อเขาดึงพลังงานมาสร้างเนื้อได้มากพลูก็จะเบ่ง ในขณะเดียวกันภายในผลเดียวกันพลูที่ไม่มีเมล็ดหรือพลูที่ ได้รับการผสมเกสรไม่ดี ก็จะต้องรอเวลาครับรอให้พลูที่ มีเมล็ดหรือพลูที่ได้รับการผสมเกสรดีอาจจะเป็นเมล็ดลีบก็ได้อันนั้นมันคนละประเด็น ซึ่งภายในเขาจะมีฮอร์โมน เอ็น เอ เอ หรือ Naphthalenic acid หรือออกซินอยู่ภายใน จะมีอำนาจในการดึงพลังงานเพราะฉะนั้นพลูก็จะเบ่ง เมื่อเบ่งด้านหนึ่ง พลูด้านข้างก็จะต้องมองเหมือนแฟบลง เหตุการณ์เช่นนี้จะเป็นอยู่ประมาณยี่สิบวันโดยประมาณ ดังนั้น เราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงในรูปทรงนี้อย่างรุนแรงในช่วงเวลานี้อันนี้เป็นพฤติกรรมโดยธรรมชาติภายในผลของตัวเอง ทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อว่าแล้วในระหว่างผล คือถ้าอยู่ในกิ่งเดียวกัน ในกิ่งเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นผลรุ่นเดียวกันก็จะเบี้ยวเหมือนกัน รูปทรงก็จะ บิดเบี้ยวรูปทรงจะ ไม่พัฒนา ในพลูบางพลู แต่ถ้ามีรุ่นน้อง อยู่ในกิ่งเดียวกันในตำแหน่งใกล้เคียงเราจะเห็นภาพเลยครับว่า ผลรุ่นน้องจะชะงักการเจริญเติบโต บางส่วนของต้น หรือบางส่วนของทรงพุ่มเนี่ยมันอาจจะมีรุ่นน้องรุ่นเดียว แต่สังเกตนะครับว่ารุ่นน้องรุ่นเดียวนั้นกลายเป็น รูปทรงชะงักการเจริญเติบโตอันเนื่องมาจากเราสังเกตว่าด้านบนเนี่ย เป็นรุ่นพี่ออกดอกก่อนติดผลก่อนได้รับแสงแดดดีมีการแตกใบอ่อนจนกระทั่งตอนนี้ใบเขาก็จะยังไม่เพสลาดแต่ก็ใบเขาสามารถสังเคราะห์แสงได้ แต่ในทางกลับกันครับ กิ่งที่เป็นรุ่นน้อง ก็แตกใบอ่อนเหมือนกัน ยังไม่หลุดร่วง เพราะอายุเขาก็ยังพอมีความแข็งแรงแต่เราจะเห็นภาพเลยครับว่า บางผลหลุดร่วงบางผลชะงักการเจริญเติบโตทั้งนี้เนื่องจากว่าในส่วนของกิ่งด้านล่าง เราทราบดีว่าคุณภาพของใบเขาไม่สามารถที่จะผลิตพลังงานได้ ดังนั้น ถ้าเป็นทุเรียนสองรุ่นด้านบนเป็นรุ่นพี่ด้านล่างเป็นรุ่นน้อง เราต้องยอมรับสภาพเลยนะครับว่าการเจริญเติบโตของผลรุ่นน้องจะต้องชะงักจนกว่าผลรุ่นพี่เนี่ยจะเต็มร่าง เมื่อผลรุ่นพี่เต็มร่างก็คืออได้ขนาดได้น้ำหนักได้สร้างได้พลังงานเพียงพอแล้ว พลังงานเหล่านั้นจึงจะเหลือส่งมาผ่านมารุ่นน้องเพราะการเคลื่อนย้ายพลังงานที่ลงมาจากท่ออาหารจะลงจากด้านบนลงมาสู่ด้านล่างไปสู่ปลายรากก็จะมีผลเนี่ยดักและก็ดูดไว้ นั่นคือมูลเหตุทั้งหมดที่ต้องอธิบายโดยละเอียด ทีนี้เราก็ต้องกลับมาดูในส่วนของพฤติกรรม เขาจะเป็นอยู่เช่นนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบ วัน ถ้าเราจะพูดถึงคุณภาพใบ ใบกลางแล้วใบเป็นสีเขียวแล้วสังเคราะห์แสงได้ครับ เขาเป็นโรงครัวที่ผลิตพลังงานได้แล้วใบเริ่มสดใสแล้ว ทีนี้เราก็ต้องมาดูส่วนที่สองส่วนที่ผล ผลมีอายุ หกสิบ วันบวกลบอาจจะต่ำกว่าอาจจะแก่กว่านิดหน่อย ดังนั้น ในเมื่อเราทราบดีว่า ภายในผล กับภายในต้นเนี่ยมันเกิดการแข่งขันซึ่งกันและกันเราก็จะต้องมีแนวทางเดียวก็คือการให้ปัจจัย ไปช่วย เพื่อเสริมพลังงานเพื่อให้เพียงพอต่อการเจริญเติบโตเท่านั้น การสร้างเนื้อ ของทุเรียนเกิดจากอะไรเกิดจากธาตุไนโตรเจน การที่จะทำให้รูปทรงสวยงาม ก็มาจากฟอสฟอรัส ซึ่งเป็นส่วนในการสร้างเมล็ด การที่จะทำให้เกิดการ มีใบแก่ เกิดการสร้างแป้ง เกิดการสร้างการสุกแก่อย่างมีคุณภาพก็จะเป็นโพแทสเซียมซึ่งจะอยู่ในธาตุอาหารหลัก ก็คือปุ๋ยบำรุงผล ซึ่งในปัจจุบันเรามีปุ๋ยให้ท่านเลือกมากมายนะครับจะเป็นในส่วนของปุ๋ยคนเขียวจะเป็นในส่วนของปุ๋ย เรือใบไข่มุก ปุ๋ยกระต่าย ปุ๋ยฟูจิเทค แล้วก็ในส่วนของปุ๋ยไฮเฟอร์ครอปนะครับปุ๋ยบราวคอน จากเยอรมัน คือเป็นสูตรบำรุงผลเราต้องให้นั่นคือส่วนที่เราต้องเติมเพราะ ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง อย่างกรณีธาตุอาหารเสริมอาจจะอยู่ในรูปเม็ดก็มีนะครับถ้าอยู่ในรูปน้ำก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของทีมเกษตรเครื่องประกอบไปด้วย ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค ซอยห้า เซอร์คอนและก็ ที เค ซอยหก ที เค ซอยหก ก็คือแมกนีเซียมที่จะไปเร่งใบแก่ ในกลุ่มของ การบริหารจัดการทางระบบราก การให้น้ำ ก็จะต้องปรับมาเป็นการปรับให้ในปริมาณที่มากขึ้นเมื่อเพื่อที่จะให้ละลายธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองเหล่านี้เข้าสู่ระบบรากและขึ้นไปสู่ใบ ฉะนั้น ถ้าเราจะพูดถึงตอนนี้เราก็ต้องส่งน้ำครับการส่งน้ำอยู่ที่พี่น้องเกษตรกรว่าอาจจะเป็นปรับเวลาให้น้อยลงและปรับให้ถี่ขึ้นหรือปรับจำนวนน้ำให้มากขึ้นก็แล้วแต่ อันนี้คือทางระบบราก อย่างกรณีท่านที่ถามมาว่าแล้วกรณีแคลเซียมไนเตรต สิบห้าศูนย์ศูนย์ เราใส่ได้เลยครับในช่วงนี้ใส่ร่วมไปกับปุ๋ยเคมี ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ทราบไหมว่าก่อนที่พืชจะผลิตดอกออกผลได้นั้น พืชจะต้องใช้เวลาในการสะสมความสมบูรณ์อย่างเพียงพอ โดยการสร้างใบใหม่เพื่อใช้เป็นพื้นที่ผลิตและสะสมพลังงาน และหากความสมบูรณ์เพียงพอแล้ว พืชไปกระทบกับสภาพอากาศที่เหมาะสม ต้นที่สมบูรณ์จะออกดอกได้เร็วกว่าและมากกว่า ดังนั้นชาวสวนจึงควรให้ธาตุอาหารทางระบบราก เพื่อให้พืชได้สะสมความพร้อม โดยการราด ที เค ซอหนึ่ง และ ที เค ซอสอง อย่างละ ห้าสิบ ซีซี ต่อต้นต่อใบอ่อนหนึ่งรุ่น จะช่วยส่งเสริมการออกดอกได้เร็ว และไม่พบปัญหาดอกฝ่อดอกร่วงอีกด้วย
ที เค ซอหนึ่งและ ที เค ซอสอง อาหารเสริมทางดินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไรแดง ไรระบาด ไรดื้อยาพ่นเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่ ปัญหาเหล่านี้แก้ไขได้ด้วยยาเชื้อเมทาซาน เพราะเมทาซานเป็นเชื้อราเมทาไรเซียมที่เข้มข้นในรูปแบบสปอร์แห้ง ใช้ป้องกันกำจัดไรแดง ด้วงและหนอน ใช้เมทาซานที่อัตรา ห้าร้อย ถึง แปดร้อย กรัม ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เมื่อพบการระบาด หรือใช้เมทาซานอัตรา สามร้อย กรัม ร่วมกับสารเคมีกำจัดไรแดง จะได้ผลเร็วและคุมได้ยาวนาน เมทาซาน สินค้าคุณภาพจากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ละลายหมด ไม่ตกค้าง ไม่ดื้อยา หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี ทุกสาขาและร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน จบปัญหาไรด้วยเมทาซาน
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ใช้สีในก้อนสองพันนะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ สีเนก้อนสองพันนาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้สีเนก้อนสองพัน <laughs> สวนฉันก็ใช้สีเนก้อนสองพันใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ เรามาฟังสาระกันต่อได้เลยครับจากในช่วงที่หนึ่ง การให้อาหารเสริมทางดินก็เป็นการราดทางดินหรือจะปล่อยไปทางระบบน้ำก็แล้วแต่ นั่นคือส่วนที่หนึ่งแต่ในด้านของเทคนิคอีกด้านหนึ่งที่ผมได้อธิบายไว้ว่าการใส่ปุ๋ยเคมีเราใส่ อาจจะเดือนละครั้งเป็นตัวหลัก ยังไม่พอนะครับในช่วงนี้เพราะฉะนั้น ถ้าท่านมีปุ๋ยทางระบบน้ำท่านให้ทางระบบน้ำก็ประมาณ สิบวันครั้ง โดยประมาณ แต่ถ้าท่านไม่มีทางระบบน้ำและท่านต้องการเสริม เราก็แนะนำในส่วนของปุ๋ยกระต่าย สิบห้า เก้า ยี่สิบ ท่านหรือ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า เวลาที่เราให้น้ำเราก็จะหว่านพร้อมกับการให้น้ำเติมเข้าไปอีกในช่วงสิบวันครั้งสิบวันครั้ง ในหนึ่งเดือนก็ประมาณเติมไปอีกสองครั้งจากที่เราให้ปกติเดือนละครั้ง พร้อมกับการให้น้ำ อัตราที่ใช้ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยกรัมสามร้อยกรัมก็แล้วแต่ขนาดทรงพุ่ม ตรงนี้เราจะเติมเข้าไปอีกแล้วจะช่วยได้อย่างดีทีเดียว อันนี้คือแนวทางการไปพัฒนาให้พลูนั้น ปรับรูปทรงอย่างรวดเร็วอันนี้คือทางดิน ในส่วนของทางใบเราต้องเข้าใจนะครับ กรณีที่ท่านถาม ว่าการพ่นทางใบจะได้ประโยชน์หรือไม่ตอบได้เลยครับว่าเป็นการได้ประโยชน์ที่เร็ว เพราะฉะนั้นในการพ่นทางใบก็จะประกอบไปด้วยปุ๋ยทางใบ ซึ่งท่านสามารถเลือกสูตรได้ทุกสูตรก็จะเป็นสูตรเสมอก็ได้อาหารเสริมครบสูตร นะครับคำว่าอาหารเสริมครบสูตรนั้นจะเป็นในส่วนของอาหารที่มีธาตุอาหารรวม ไมโครมิก เอฟ นะครับจะเป็นในส่วนของตัวเทรสจะเป็นในส่วนของตัวยูทิไรจะเป็นในส่วนของอาหารเสริมครบสูตรต่างๆ ซึ่งมีทุกบริษัท ตัวต่อมาคือแคลเซียมโบรอนที่เรายังคงจำเป็นที่จะต้องใช้อยู่ตลอดเพื่อให้เคลื่อนย้ายพลังงานลงมา ทีนี้ประเด็นนั้น ในกลุ่มของสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนอย่างเช่น ในส่วนของตัว ที เค Booster Speed Boom อะไรอะโทนิกอย่างนี้เนี่ย ถ้าเรากรณีที่เราพ่นใบ จะต้องเป็นเป้าหมายหลักแล้วเผื่อไปที่ผล อย่างนี้ จะได้ประโยชน์ เพราะการที่เรา จะพ่นปัจจัยไปที่ใบใบจะเป็นโรงครัวที่ผลิตพลังงานแล้วส่งมาที่ผล ส่วนในด้านกรณีปัจจัยที่จะเป็นพลังงานทางด่วนนะครับ คือพลังงานทางด่วนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่มที่ ไม่ต้องผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงจะเป็นน้ำตาลทางด่วนจะเป็น biostimulant อย่างเช่นอะโทนิกไซฟามิน บี เค ทีโน อันนั้นคือกลุ่มหนึ่ง กลุ่มอะมิโนเช่น L อะมิโนนะครับหรืออามานีหรืออะมิโนแทร็ก คือกลุ่ม amino acid ทั้งหมดเนี่ยหรือเซเนกอน สองพัน ก็จะเจาะไปที่ผลโดยตรงซึ่งในระยะนี้เนี่ยยังพอที่จะรับได้ ก็เป็นการช่วยรูปทรง ให้เขานั้นสามารถได้รับพลังงานและการฟื้นทรงก็จะรวดเร็วเราต้องใช้ระยะเวลาตรงนี้เนี่ย ภายในเวลา ยี่สิบ วันเราจะต้องฟื้นทรงให้ได้ เมื่อเราให้ปัจจัยเหล่านี้ไปตามระบบเราจะเห็นครับว่าผลรุ่นพี่ที่เคยบิดเบี้ยว พลูที่เบ่งก็จะหยุดชะงัก พลูที่หยุดการพัฒนาก็จะเป็นพลูที่ดันสำรองขึ้นมาก็จะกลายเป็นรูปทรงที่ฟื้นตัวสวยงาม เมื่อไปถึงระยะเวลา เก้าสิบ วันคือเราตอนนี้มัน หกสิบ ก็คืออีก สามสิบ วันก็คือ เก้าสิบ วัน รูปทรงพลูก็จะเบ่ง รูปทรงก็จะสวยงาม เมื่อรูปทรงสวยงามพลังงานเพียงพอมันก็จะส่งไปถึงหนามไปสีหนามนะครับไปด้านของคุณภาพ ในด้านของรูปทรงภายนอกอันนี้เราเฉพาะพูดภายนอกก่อน สิ่งที่เราให้ก็จะเป็นการฟื้นตัว เฉพาะอันนี้รุ่นพี่ก่อนนะครับแต่หลังจากนั้นเมื่อรุ่นพี่เนี่ยเริ่มฟื้นตัวแล้วเริ่มดีแล้ว เราก็ต้องมาดูต่อในผลรุ่นน้อง รุ่นน้องก็เริ่มที่จะโตขึ้นถึงแม้ว่าบางครั้งรูปทรงอาจจะชะงักแคะแกน เราจะเห็นว่า ผลทุเรียนมันจะมีหลายทรงครับป้านด้านบน ก้นแหลมอันนั้นก็ทรงหนึ่งซึ่งยอมรับเลยว่าอันนี้มันแคละแกนแน่นอน แต่เราก็ยังรอให้เขาฟื้นตัวได้ ยังเจริญเติบโตได้ บางครั้งเราอาจจะเห็นเป็นทรงด้านบนแคบตรงกลางป่องก้นแหลมทรงค่อนข้างจะยาว ซึ่งเป็นอีกรูปทรงหนึ่งที่ ยอมรับว่าเป็นรูปทรงของการขาดแคลน น้ำอาหารและปัจจัยเขาก็ยังพอที่จะขยายพลูออกมาได้เมื่อผลรุ่นพี่ เขาได้รับพลังงานที่เพียงพอแล้วเพราะฉะนั้นในเวลาที่เราดำเนินการนี่นะครับผมอยากจะนำเรียนว่า มันเป็นพฤติกรรมโดยธรรมชาติส่วนที่หนึ่ง มันมีเหตุปัจจัยจากสภาวะของอากาศที่เปลี่ยนแปลง อย่างรุนแรง ที่ทำให้เกิดการแตกใบอ่อนแล้วเกิดการแข่งขันกันระหว่างผลกับใบส่วนที่หนึ่งแข่งขันกันระหว่างผลกับผลในส่วนที่สองและแข่งขันกันในระหว่างผลรุ่นพี่กับผลรุ่นน้องในส่วนที่สามซึ่งส่วนใดก็ตามที่เป็นผลรุ่นพี่แล้วอยู่ในส่วนของใบที่ได้รับแสงแดดมากก็จะเจริญเติบโตได้เร็วกว่าส่วนที่เป็นผลรุ่นน้องที่ได้รับแสงแดดน้อยเพราะแสงแดดคือสิ่งที่เป็นปัจจัยเป็นพลังงาน ที่จะทำการให้พืชผลิตพลังงาน ทีนี้ประการต่อมาถ้าเราปล่อยให้เขา เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ในระยะหนึ่งแล้วเราไม่ปรับเปลี่ยนแนวทางการจัดการ สิ่งที่เราจะได้รับ ผลกระทบก็คือ รูปทรงจะแคะแกนอยู่ตลอด ไม่สามารถที่จะฟื้นตัวได้ เพราะฉะนั้นจึงอยากจะเรียนว่าในเดือนเมษายนนี้ เราทราบดีครับว่าอุณหภูมิมันร้อนจัด อุณหภูมิร้อนจัดแต่ สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจว่า ร้อนอย่างนี้เราจะไปแก้ไขอย่างเราจะไปปรับอย่างไรมันทำไม่ได้หรอกครับมันเป็นการลงทุนที่สูงการจะไปสร้างบรรยากาศการจะเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ แต่เราก็เชื่อว่าในส่วนของ ตะวันออกเราเนี่ยยังมีความชื้นเข้ามา เพราะฉะนั้นน้ำครับเป็นปัจจัยหลักถ้าเราปล่อยให้ทุเรียนเนี่ยขาดน้ำ โดยระบบรากขาดน้ำอย่างรุนแรง ต่อให้ท่านเติมน้ำเท่าไหร่ ที่เราเรียกว่าทุเรียนไม่กินน้ำ นั่นหมายความว่าสาเหตุที่ทุเรียนไม่กินน้ำมาจากการสูญเสียน้ำภายในต้น จาก การเจริญเติบโตจากกระแสลมจากความร้อนจากความแห้งแล้ง จนกระทั่งสมดุลภายในต้น ในน้ำในต้นนะครับ คือท่านอาจจะบอกว่าน้ำในดินมีเยอะแยะก็ให้ไปแล้วอ่ะมันไม่กินน่ะ ความจริงแล้วที่มันไม่กินเนี่ยนะครับก็เพราะว่า โครงสร้างของน้ำภายในเนี่ยมันหมดไปแล้ว เสร็จแล้วปรากฏว่าเมื่อเกิดการสูญเสียน้ำภายในต้นก็ส่งผลกระทบถึงหมวกรากถึงท่านจะให้น้ำอย่างไรก็ตามหมวกรากก็จะไม่ทำงาน จึงเป็นคำตอบว่าที่เขาไม่กินน้ำเพราะฉะนั้น รักษาระดับน้ำไว้อย่าให้เขาถึงกับสูญเสียความสมดุลของน้ำภายในต้นถ้าจะเปรียบกับคนเราก็เปรียบเสมือนกับ heat stroke พี่น้องเกษตรกรครับให้เปรียบจากคนเราไปเปรียบกับทุเรียนเหมือนกันครับเมื่อมันขาดน้ำในร่างกายแล้ว ต่อให้ท่านกินน้ำก็ช่วยไม่ได้ เพราะมันช็อกแล้วมันเป็น heat stroke ทุเรียนก็เช่นเดียวกันดังนั้นน้ำคือปัจจัยสำคัญนี่เป็นเหตุอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาทุเรียนอ่อนตัวในเวลานี้นะครับส่วนในด้านประเด็นคำถามสุดท้ายก็คือการพ่นไปที่ผลโดยตรง พี่น้องเกษตรกรครับเราต้องเข้าใจว่าถ้าเป็นผลในระยะหลังดอกบานสามสิบวันสี่สิบห้าวันห้าสิบวันหรือหกสิบวันเนี่ย การพ่นปัจจัยไปที่ผลเพื่อไปกระตุ้นเพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตเพื่อที่จะลดการหลุดร่วง ซึ่งปัจจัยเหล่านี้มียูเรียมีแคลชนิดพ่นนะครับมีแคลเซียมเดียวมีซูเปอร์ดีมีดีไนเตรตหรืออาจจะมีในส่วนของสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานเรื่องของกรดอะมิโนกลุ่ม biostimulant อะโทนิกคือกลุ่มเหล่านี้เนี่ยเราจะได้ประโยชน์กับการใช้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วัน หลังจากนั้นเมื่อผลทุเรียนแก่แล้วปัจจัยเหล่านี้จะได้รับประโยชน์น้อยมากเพราะฉะนั้นผมจึงนำเรียนว่าถ้าผลทุเรียนยังอายุต่ำกว่าหกสิบวันเราก็ดำเนินการได้แต่ถ้าอายุหกสิบวันขึ้นไปแล้ว เราใช้ปัจจัยรวมๆพ่นไปที่ใบแล้วเผื่อไปที่ผล ก็น่าจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าต่อการลงทุนกว่าครับก็คือประหยัดประโยชน์และมีประสิทธิภาพสำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ